ไปถ่ายเซ็ตโอ้ย โอเค วันนี้มาเจอกับคุกนะฮะกับยูจีนอาโกอีสาน บ้านเฮา
โอ้โห
โกงละ
มีคนขี้โกงอะ
โกงละโกงละโกงตั้งแต่แรกแล้วกู
นี่จะโกงตั้งแต่เริ่มเลยเหรอ
เออผมพี่ชายผมต้องการชัยชนะ โอเคต้นทอยเต๋าเลือกคนเริ่มหลังเริ่มก่อน อ่ะเยอะเริ่มก่อนนั่นแหละไม่มีอะไรหรอกกู
อ่า
เข้า turn จั่ว
เฮ้ย
ฝั่งนู้นเริ่มก่อนนะโกง
กูได้ลงสี่ก่อนเว้ย
เออเขาได้ life สี่ก่อนโอเคจั่วห้าใบ สี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าเขาได้เริ่มก่อนแต่เราจะได้ตีก่อนเพราะฉะนั้นมันตรง concept ของ deck เราพอดีเลยเปลี่ยน
เอง
สอง สามโอเคเปลี่ยนสามใบ
โอ้ เหี้ย
หนึ่งโอ้ย สองโอ้ย สามโอเค
เดี๋ยวมึงจะรู้ว่ากูได้พลังยิ่งใหญ่มาอยู่ในมือด้วย
ได้แต่กูจะบอกว่าตัวจริงกูหายไปไหนเมื่อกี้
เป็นพลังอันที่ยิ่งใหญ่ที่กูไม่อยากได้เลย
ใส่ชุดซูเปอร์แมนนี่
อย่าเตี้ยๆผมเหลืองๆส้ม
อย่างน้อยคุณก็ได้เอาไปกันปะ
ๆเหี้ย
เอออ่ะเริ่มมาเลยครับ
โอเคจบ เทพแห่งการที่ไหนวะ
ทีมมือหนึ่ง ทีมมือหนึ่งแล้วก็ได้
การป้องกันก็คือบาป
เออ
ที่กูต้องทิ้งการกันอีกอะ โอเค
โอเค
ไอ้ตัวนี้มันทำอะไรวะ
เมื่อลงแวนหาคุกจากในเด็กขึ้นมือผลสรุปไปแล้วมีคุกในมืออยู่แล้ว
มีคุกตั้งสองใบอะ
เหี้ย
ว่าแต่ว่าเหอะคุกมันติดสองใบไม่ได้เหรอวะ
น่าติดได้ ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ติดไว้ตั้งสามใบอะ
มันได้แต่ทุกครั้งที่มันจะติดอ่ะมันต้อง rest unit หนึ่งตัวเพื่อใช้และชาร์จสามอ่ะ deck มันจะไม่เอาก่อนหรอ
ไม่เป็นไรไง
มันไม่ได้เขียนว่าคุณสามารถไง
กูจะได้มีโซเล่นทุกเทิร์น
deck มันจะเอาก่อน สามใบนะ
เวลาขังก็ขังแยกทีละใบอะ
เออ นั่นไงผลสรุปเขาจ่ายเขาว่าได้เหมือนเดิมแล้วกัน มึงทำไมมันกลัวแบบคนมาพังคุกมึงเหรอ
ในเรือนจำหนึ่งในเรือนจำสอง
เออเรือนจำหนึ่งเรือนจำสองเล่นอะไร ไปรอเซรั่มหน้าใหม่ไป
โอเคสามใบใช่ปะ
เออ
ไม่อยากดูเลย
ไม่มันต้องบอกว่าโอเวอร์จงเข้าโอเวอร์จงเข้า ว้าวโซเดียมไปสองตัวเลยน่าเศร้าจัง
โหเกียร์สี่มาด้วย
ไม่เอาไปเข้าคุกทำไมเขาโต
ไอ้เหี้ย
เฮียอะไรเนี่ย
หลอนเลยไอ้เหี้ย
เข้า turn จั่วนะ
เออ
เข้า turn จั่วโอ้สวย ทิ้ง draw trigger ครับเพื่อไร นีเอลเริ่มหลังจั่ว โอเคเนี่ยแหละที่กูบอกว่า ยูจีนอาโกอ่ะเป็นอย่างนี้คอ คอ skill เมื่อลงสนามบวก5 บาท มา
อืม
ยูจีนาโกได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
มันจะแห่ตั้งแต่หนึ่งเลยเหรอวะ
ใช่ ก็เนี่ยแหละคือยูจีนาโกอ่ะ8,000ตี ขอ5 บาท ไม่งั้น trigger หยุด น่า trigger ไม่หยุดกูแล้ว8,000ตี
อะไร
ได้เช็ค ไม่มีทิ PG
สักใบไหมฮิว
ฮิวฮิวได้ฮิวโอเค ตัวนี้10,000ตีจบ turn
เดี๋ยวก็เดี๋ยวออกที
skill ของการ์ดใบนี้บอกว่าเมื่อเริ่ม turn เอาการ์ดใบนี้เข้า soul แล้วก็ ride ได้เลย
ฮะไม่เริ่มเทิร์นอ๋อ อาจจะ
เอาง่ายๆมันเป็นไม่ต้องทิ้งมือเพื่อ ride
ไอตัวที่กูมีเทคอะไรบ้างเนี่ยไม่ลงเหรอ
ให้ละเรียบร้อยเอาไปเลย
อืม ชอบอันนี้จังเลย เดี๋ยวเก็บไปเล่นดีกว่า โอเคเพื่อนเอามาขังสักหนึ่งตัวไหม
อะไรวะ
รอเล่น
ได้นะได้นะไม่ขัด
เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
กูได้เปลี่ยนมือ กูได้หาตัวตีใหม่
อ่ะตีแหวน
ไม่ตีข้างเหรอ
ไม่ตีไม่ตี
เข้าเข้าเข้า ได้ไม่มีเทคแล้วเทคเมื่อลง
ไม่มีเทคอะไรหรอวะ
เอาไปเล่นพรีเมียมนี่แบบโอ้โห โอเค อุ้ยหัวเขียวขึ้นแล้วนะ
เอ๊ะโดนกู
คิวพาวแวน
จบเถอะ
stand นะจั่วโอเค skill ไม่ต้องทิ้งมือหนึ่ง เอาตัวนี้เข้า soul ride skill เมื่อเกรด2ได้ทับ soul charge เกรด2โอเค มาตะวันกูขอขึ้นหน่อยสิ soul blast 1 thank you โอเค เอามาลงตรงนี้ จะได้ตีเข้า ก็นะ deck aggro เว้ย กูจะไม่หวั่น trig อะไรแล้ว อ่ะ10,000ตี van ไม่ใช้ skill
เข้าเลย
first check เกรด1สวย
เอาทิ้งไปสบายไหม ลอง โจทย์หนึ่ง
deck aggro อยู่ยากเพราะเงี้ยแหละ เฮ้ย เมื่อ unit นี้โจมตีจนจบการต่อสู้ unit นี้ได้รับ 2,000 ต่อ unit ที่ไม่มีอยู่ของที่ฝ่าย โอเค 18,000 skill soul blast 1บวกอีก10,000กลายเป็น28,000 ขอหมื่น
อืม เอาเลย
แม่ง trig อีกโอเคจบเลยถ้ามัน trig อีกมันก็โกงเกินไอ้เหี้ย
ไอ้ถ้าได้อีกใบหนึ่งก็ดี
นั่นดิ
ไอ้การป้องกันกูก็คือบาปอ่ะ
เอ้ยเขาทิ้งแล้วการป้องกันของเขาน่ะ
อะไรวะเนี่ย
อ้าว
นี่ใบนี้ไม่เคยเห็น
<laughs> เอ้า
โอเคอ๋อ
โอเค มันเห็นสนามอยู่ damage ก็เห็น โอเค damage ก็เห็น เด็กเอตะวันก็เห็น สุสานเห็น โอเค เห็นหมดอยู่
นี้ เฮ้โดนกูแน่
แห่
ตัวนี้ก็ทำอะไรห้าวะ
อะไร คือแห่วะคาร์บานหนึ่งขังสอง
เขาครั้งสองอ๋อ มีแค่ทิ้งมือ
เอ้าพี่มันทำได้แค่นั้นแหละพี่
โอเคก็บ้านเอามาสองตัวเลย
แปะแปะกิ้งกิ้ง
โอ้ยเขียวกูทำอะไรได้วะ
ขังมือผมเปล่า
ถ้ามีสามใบ ถ้ามีสามใบ อ่ะเพื่อนเอามือมาหนึ่งใบ
เฮ้ยได้เปรียบมือแล้วจัว
ลงหัวเขียวเมลอน อ๋อ
โอเคถ้าหัวเขียวลงจากมือหาจากเด็ก แล้วก็หัวเขียวบวก5 บาทตลอด
ทั้งสองตัวเลยปะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า van ติดเซรัส แวนหัวเขียวเลยบวก5 บาท ขอแค่ van ติดชื่อเซรัสแค่นั้นพอ
อ๋อทีนี้ขอสามใบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ขอ3 ใบ
บวกหมื่นบวกได้เหรอ
บวกหมื่นบวกได้
โอเคครบแล้ว
มา triple drive
เอานี้เปิดก่อนเลย
13
อืม มันเชื่อมกับใจร่อยไง
13อันนี้แรงเหมือนกันโอเคให้15,000
อ่ะ23
เข้าเข้าเข้า3ได้มันกันไม่ไหวหรอก first check ไอ้เหี้ยฮิวได้จบละ
ส่งมานี้
โอเค
เอาคีย์ไป เอ้ยเกียร์สี่เว้ย
เกียร์สี่อย่างน้อยก็มีได้วะ
คีย์เว้ยคีย์แบบเท่านี้
เหี้ย คิวแอมเผาค่า ได้อะไรบ้างเมื่อกี้
ได้ฮิวคีย์
บวก20,000จบ first check ไม่มี second check ไม่มี หายละ
โอเคตัวนี้ก็2 3 2 3 3 3
33เสียมือตอนนี้ดีกว่าเสียมือตอนหน้า ป้องกัน
อ่ะโอเค
การที่คิว30
จบเธอละ
stand แล้วจั่ว
จ่ายค่าปรับไปหนุ่ม
จ่ายสิก็ ทิ้งมือหนึ่งทิ้งเป็น draw trigger เพื่อ ride ยูจีน skill เมื่อ ride ทับเกรด2จั่วหนึ่ง เลือกการ์ดจาก drop เอาเข้า soul เอาเนี่ยแหละเข้า soul เดี๋ยวเขาจะขังการ์ดใน soul เรา ใช้ soul ให้เป็นประโยชน์ โอเค อย่างแรกเลย เขาจะบัฟไม่ได้ใช้อยู่แล้วเขาจะบัฟหนึ่ง ขอ2ใบ อันนี้ โอเค เสร็จปุ๊บ skill ตัวนี้ครับ เมื่อลง เอามือเข้า soul 1ใบ ผมเอา PG เข้า soul
อืม
จั่วหนึ่ง
นี่ไม่กะกันเลยนะ
จั่วหนึ่งแล้วก็เรียกทายเรียกกาเกรด2หรือสูงกว่าได้1ใบ
เฮ้ยนี่มันวัตเตอร์เบดดีกว่า
เสร็จปุ๊บ เอาไงต่อดีวะ พอคิ แต่มือก็แทบจะไม่มีเล่นวะ อ่ะ skill ของยูจีน rest 2ใบ ยิงตัวนี้ ตัวเองบวก10,000
เชี่ยมันยิงเมลอนโก
แล้วก็ตัวนี้เมื่อเห็นการยิงลุกบวก2บาท สนามไม่ครบ เพราะฉะนั้น soul blast อีกหนึ่ง soul เป็นเกียรติหนึ่ง
โอเค
คอมาแปะ มากูมีสนามมึงให้พร้อมแล้ว เข้ามา ตีครับ23ตี van
โห23เลยอะว่าเลย
first check เกตหนึ่ง second check คีแวนพานาตัวนี้
โอเค
โอเค เอาเลย
สองที่เนาะ
สองคี
ดอพาวเวล ตัวเธอ อีกใบหนึ่งไหม พีจี
PG โอเค โอ้โห เงียบเลยอันนี้
หงอยเลย
เงียบจริงอันเนี้ยอ่ะ18 20 skill soul blast soul blast เป็น PG อ๋อ ไม่ได้เล่นอยู่แล้ว20บวก8กลายเป็น28ตี van ขอหมื่น
โอ้ พูดเหมือนมีอ่ะ
เออ
อ่ะ 15,000
จบ จบ turn เล่นเลย
โอ้ยก็ผ่าน
persona อะไร
ยูโร ได้ข่าวว่าไม่ใส่เกียร์สามมา
ก็ เขาได้เก็บสีจะไปใส่เลขสามทำไม
โอเค
โอเค
โซบาสกลับมา เอามาไอ้นุ่ม
แปะ แป๊บนะแป๊บนะ สนามสองก่อน
เออ
สนามสองแปะ
มือสองโซสอง
แปะ โซสอง แปะ เอาตัวตีไปให้เขา ดีป่ะวะ เออเอาตัวตีไปให้เขาแหละ เพราะไงเดี๋ยวกูว่าขังกลับมาได้อยู่ดี มืออีกสอง
เอามาไอ้นุ่ม
โปะ โปะ เค
โอ้โหจำรวย
หกใบ
ไอ้ตัวนี้ให้กี่ใบ10เหรอ
ถ้ามี10จะบวกคีให้
อืม โอ้ยถึงนะนี่ รอเล่น
สั้นๆเลยเหรอวะ
<laughs> นี่ ตัวเด็ด
คี ตัวนั้นบวก5 บาท โอเค หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แต่ดูนี่สิการ์ดตัวนี้ไงล่ะ
เฉยมัน
เมลอน
ไม่รอนลงมาตีเพิ่ม
นี่แหละสิ่งที่มึงต้องการ หมดกองละ
ก็แหน่แหละ เว้นแต่ว่ากูใส่5ใบ โอเคสองสี่หกหกใบบวก15,000โอเค
เสียใจว่าขาดไปใบหนึ่ง
จะได้บวกอีก5 บาทแล้วเชียว อ่ะ เอาเลย เล่นเลย
แถวหน้าใช่ไหม
ใช่แถวหน้าบวก15,000 28
โอเคเอาตัวนี้ตีก่อนเลย
ใส่ไป ไม่ป้องกันเข้าเลยครับ
ทริปเปิลไดร
เบิร์ดเซคันอ้าว
ดอ ส่งมาข้างนี้เอามาหนึ่ง
ที่เครื่องมึงออกแบบ
จั่วหนึ่งใบ แล้วเช็ค พีจี
พีจีด้วยอันนี้ดาเมจเช็คใบเดียว ฮิวพาแวน
คิวก็ได้
โคตรแย่เลย
ตัวนี้ก็16 26 26ก็3 6 4 1
41โอเค43
โอเค
ชิว20
อันนี้ก็18 28 28 38
38โอเค ปล่อย damage check UG
โอเคจบเธอ
stand และจั่ว Persona อะไรเลยจั่ว มา ขอการ์ดในคุกคืนทีละใบทีละใบแล้วนะ counter blast หนึ่งขอสองใบ
อืม เอาเลยเชิญเรื่องตัวประกันเลย
กึ่งกึ่ง เฮีย
<laughs> เอาเลยเชิญเลย
skill ตัวนี้เมื่อลงก่อน ถ้า van ติดยูจีน เอามือเข้า soul หนึ่งใบ เอาเป็นยูจีนเข้า soul ชึบจั่วหนึ่ง แล้วก็ยิงสองหรือสูงกว่าไป ปิ้ว skill ตัวนี้เหมือนเดิมครับ เมื่อลงเข้า soul จั่วหนึ่งกูเปลี่ยนมือเฉยๆยิงสองหรือสูงกว่า ไม่มีไม่เป็นไร
มีเดี๋ยวนี้ไงเมลอนอยู่ไหนอะ
ไม่รอดมัน buff เกรดตัวเองป่ะล่ะ
ไม่ได้บอก
เออ
เฮ้ยแต่พลังบวกนะเว้ย
เออไม่เอา <laughs> อ่ะ แล้วก็ counter blast อีกหนึ่ง ขอเพิ่มอีกสองใบต่อวะเอาเป็นคู่หูพี่น้องคนนี้แหละ แปะ แปะ
เอาไม่เอา trigger เลยเหรอ
ไม่เอาเอาไปทำไม
ได้เหลือสามใบละ
เออ โอเค เสร็จปุ๊บ skill ของยูจีนครับ นอน เอาตัวนี้ไป
เฮ้ยก็ยังบวกด้วย
เออ เสร็จปุ๊บ skill ของการ์ดใบนี้เมื่อมีการ retire stand บวก2บาท skill ของสองพี่น้อง เมื่อเห็นการ retire สามารถเลือกพี่หรือน้องของมันขึ้นมือได้ เห็นพร้อมกันก็จะดึงขึ้นมือพร้อมกัน
อืม
โอเค จะใช้ skill UG เห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ soul ขาดไปใบหนึ่งใช้ได้ก็เฮียแล้ว โอเค งั้นก็เหมือนเดิม counter blast อีกหนึ่ง กูจะทำให้คุกเป็นศูนย์เฮียขอ
มันจะขนาดนั้นเชียว
เออ เอาอีฝ่ายจะได้เล่นยากๆไง แล้วก็ soul blast อีกหนึ่ง ไม่เอาดีกว่า soul blast เกรดสามเพราะว่าเดี๋ยวเขาขังคุกกูใน turn หน้าอีก ถ้ามี turn หน้านะ กู5 damage แล้วอะ
อืม
เฮ้ย แต่ over ยังไม่ออก อันนี้มา ครบ
ใบเดียวก็เอาเนาะ
ใบเดียวก็เอาครับพี่ ไปโหมเลย23 33 38ตี van
Perfect guard
โอเค
ทิ้งดอทเกอร์
มา first check เอ๊ะ
มาไง
มาไปนะเอามี perfect บนมือหนึ่งใบ จั่วก่อน ลุก van 100 ล้านคนนี้ เอ้ยไม่เอา มันบวกพลังอยู่แล้วปะ soul มีพอ100 ล้าน van จบ
อ่า
โอเค second check PG โอเค ต่อเลยนะ ต่อเลยนะครับ
ใช่ดิคนเช็คเกียร์โอเวอร์ดิ
ใครจะไปเหมือนมันโอเวอร์อยู่บนมือ100 ล้านตี เอา ไม่วัดคีหน่อยเหรอ
โอ้โหกล้าถามเนาะ
เออ
โอเคทิ้งไอ้ทำอะไรวะ อ๋อ อาจจะไม่ได้
โอเค first check เกรดหนึ่ง second check เกรดหนึ่งโอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวโอ้จะแค่นั้นเลยวะ
มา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 ตีเลย อันนี้ออกอยู่20 20บวก5 25 skill บวก6กลายเป็น31ตี van
ขี้คอ
มึงได้ทุก trigger เลยเนาะ เออ อ่ะ อันนี้กลายเป็น30 30บวก6 36ตี van
โอ้
อืม
36เลยอย่างนั้นแหละ
ใช่36เลย
โอเคขอ15,000พอแล้ว
สบายไป
อ่ะอ่ะ
โอเค จบเธอ
เอาได้เวลาเก็บค่าปรับได้หนุ่ม
ไม่นะ
ฝ่าไฟแดงเยอะเหรอ
เออ เห็นไหมล่ะกูวิ่งไปตัดหน้าตำรวจตั้งหลายตัว
ไรเดี๋ยว
เย้ เหมือนเดิมครับ
อืมเองเลือกมาเลย
ผมมีโซไปเดียว สนามอีกสอง หนึ่ง สอง มืออีกสอง ไม่เป็นไรกูปั๊ม PG มาแล้ว อ่ะคู่พี่น้องไปเหมือนเดิม เดี๋ยวมันก็เด้งกลับขึ้นมือ
มีแค่ห้าเองฮะ
ใช่ ทำให้มันเยอะๆสิ
อ่ะลงตัวนี้
อ่ะเฮีย เฮียละ
เขาถึงตรง
เอาไปไหนดีพี่
<laughs> คงไม่เอา trigger หรอก
เอาไปไหนดีพี่ โคตรแย่เลยอะ
แล้วก็ถ้ามีเกินสามใบใช่ไหม
ใช่ได้จวนหนึ่ง
โอ้
โอ้ยเสีย โอเค เอาหลังแวนหรือเอาไหน
เอาไอ้นี่ดีกว่า
โอเค จั่วไปจั่วไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอ้ยเจ็ดใบ น่าจะเท่าเดิมไหมอ่ะ อืม ได้แหละนั่นแหละมา
เออโอเคตัวนี้ก็15,000เนาะ
อือฮึ บวก15,000
เอาอะไรเอาไงดีวะเนี่ยมีห้าแดมซะด้วย
ใช่ เว้นฮิวเลย
โอเคเอาตัวนี้ตี23,000 23,000แล้วก็38,000
28,000บวกพลังเพิ่ม เออ นั่นแหละ นี่แหละสาเหตุที่ใส่เพราะมันจะได้ กูวัดฮิวอะดิ เพราะกูกันจะค่านี้ไม่ได้ มา แอทแท็ก 2 3 4 5 6
รับดองนะ นี่ยังปราตรีจะเพื่อนที่ยังมีอีกใบหนึ่งนั่นนี่ ดูสิการที่ฉันโจทย์ตั้งแต่เปลี่ยนมือน่ะ
เออ รู้เลย ไอ้เหี้ยเห็นโอเวอร์ตั้งแต่ต้นเกมอะโอ้ยแล้วคือแบบกูตีก็นั่นแหละเล่น deck aggro โดนอยู่ที่ trigger อะ
บอกแล้วไอ้เด็กยี่ที่แม่งไม่มีหายเลย
เออ
จั่วไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชนะเอง
เดี๋ยวก็ชนะเอง ถ้าไม่โดนอยู่ที่ trigger อาจจะจบไปแล้ว